เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ อีกแล้วนั่นเองฮะสำหรับโปรเจกต์ยอดนักสืบจิ๋วโคนันรอบที่สองฮะจะมาให้สุ่มในกาชาลูกถัดไปที่เซิร์ฟเวอร์จีนฮะหรือว่าวันพฤหัสบดีนี้นั่นเอง ซึ่งตัวผมก็จะไปสุ่มแล้วก็จะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยว่าตัวละครแต่ละตัวมันเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าทางด้านของเซิร์ฟเวอร์จีนนะฮะก็มีการปล่อยทางด้านของโมเดลออกมาแล้วด้วยนั่นเองวันนี้เราจะไปดูกันฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Embalmer นะครับผม Naib เป็นบาร์เทนเดอร์สาวหรือว่าจะเป็นผู้หยั่งรู้ก็ตามนะครับผมเราไปดูโมเดลทั้งหมดกันก่อนว่าจะมีรูปร่างหน้าตายังไง โดยในคลิปวิดีโอนี้ฮะจะมีทางด้านของไฮไลท์อยู่ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับผมไล่เรียงไปทีละตัวแล้วกันฮะและนี่ก็คือไฮไลท์ตัวแรกได้จบเป็นที่เรียบร้อยฮะต่อมาเราไปดูไฮไลท์หรือว่าการโปรโมทอันที่สองนะครับผมเป็นการรีวิวโมเดลตัวละครที่หน้าล็อบบี้นั่นเอง
はじめまして。
โดย skin นี้ฮะจะมีชื่อว่าอามูโรโทโอรุนะครับผมเป็น
バーボン。これが僕のコードネームです。
skin ของช่างแต่งหน้าศพนั่นเองนะฮะก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะเท่มากๆเลย มีการสวมใส่หมวกปีกคล้ายๆกับหมวกนักสืบฮะแล้วก็ทรงผมเนี่ยมีปัดมาด้านหน้า สวมใส่เสื้อกั๊กสีดำฮะเสื้อแขนยาวด้านในสีขาวกางเกงของเขาเป็นกางเกงขายาวสีเขียวขี้ม้านั่นเองฮะ โดยรวมบอกเลยว่าเท่และหล่อมากๆเลย เราจะไปดูกันต่อฮะกับ skin ตัวที่สอง จะเป็น skin ของเบลมอสฮะ ชื่อตามที่คนพากย์แล้วก็คนไทยส่วนใหญ่เรียกนั่นเอง จะเป็น skin ของตัวบาร์เทนเดอร์สาวหรือว่านักชงเหล้าของเรานั่นเองนะครับผม โดยรวมของเธอฮะ เธอเป็นเหมือนผู้หญิงทำงานฮะ น่าจะมีอายุประมาณนึง ผมยาวผมสีทองนะครับผม แล้วก็สวมใส่ชุดสูทสีดำ บริเวณหน้าอกเธอมีการแหวกออกมาค่อนข้างจะเซ็กซี่มากๆ รองเท้าที่สวมใส่ก็เป็นรองเท้าส้นสูงสีดำนั่นเองฮะ โดยรวมนะฮะสำหรับความคิดผม ผมรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเฉยๆนะ ไม่ค่อยจะแตกต่างเท่าไหร่ แต่ว่าทีมงานก็น่าจะปั้นให้เหมือน original นั่นเองสำหรับ skin ตัวต่อไปฮะจะมีชื่อว่าอากาอิชูอิจินะครับผมเป็น skin ของ Mercenary หรือว่าทหารรับจ้างนั่นเองฮะดูจากการถือปืนของเขาแล้วก็มาดของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเหมาะกับทางด้านของทหารรับจ้างฮะโดยเขาจะสวมใส่หมวกไหมพรมสีดำนะครับผมผมค่อนข้างสั้นมีสวมใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำเสื้อด้านในสีน้ำเงินเข้มฮะแล้วก็เกงขายาวสีดำโดยรวมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเท่มากๆแต่การสูบบุหรี่ไม่เท่นะครับน้องๆอันนี้คือห้ามเอาไว้เลยโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวสุดท้ายเป็น skin ระดับสีทองหรือระดับ S ฮะและ skin skin นั้นนั่นก็คือไคโตะคิดหรือว่าจอมโจรคิดที่หลายๆคนเรียกนั่นเองนะครับผมจะมาเป็น skin ของผู้หยั่งรู้หรือว่าเซียนเองโดยรวมบอกเลยว่าโมเดลนี้ค่อนข้างจะเท่แล้วก็สวยมากๆสวมใส่หมวกปีกกว้างนะฮะสีขาวชุดของเขาเป็นชุดสูทสีขาวมีทางด้านของผ้าคลุมด้านหลังด้วยแล้วก็มีนกประจำตัวของเขาก็เป็นนกสีขาวเช่นเดียวกันนะครับผมและนี่คือโมเดลทั้งสี่โมเดลฮะต่อจากนี้ฮะเราจะได้ดูกันฮะว่าทั้งสี่โมเดลเมื่อเข้าไปอยู่ภายในเกม Movement ในการเคลื่อนไหวหรือการใช้ไอเทมของเขาจะเป็นประมาณไหนกันบ้างนะครับผมตอนนี้ผมจะให้ทุกคนได้ดูคลิปกันแบบยาวๆโดยที่ไม่มีเสียงผมกั้นกลางแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับทั้งสี่ skin สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้ววันพฤหัสบดีนี้ผมสุ่มกาชาเรียบร้อยแล้วผมจะลงคลิปสุ่มกาชาให้ทุกคนได้ดูกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะโอเควันนี้จากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mobydick Channel ไว้ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
大騒ぎしちゃって、まだまだこれから。
はじめまして。バーボン。これが僕のコードネームです。
A secret makes a woman woman.
やっと会えたな。愛しい愛しい宿敵、恋人さん。
大騒ぎしちゃって、まだまだこれから。